ต่างชาติตะลึง ความอลังการของโขนไทย การแสดงที่วิจิตรงดงาม มรดกของไทยที่ใครไม่สามารถเลียนแบบได้ ก่อนจะไปฟังคอมเมนต์นะครับ ขอแจ้งข่าวสารกันสักนิดหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมนะครับสามารถเข้าชมโขนไทย ตอนพระจักราวตารนาฏศิลป์ไทยที่งดงามอ่อนช้อยหนึ่งเดียวในโลกได้นะครับ โดยมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จัดแสดงที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย วันที่ 7 พฤศจิกายน ถึง 8 ธันวาคม จองตั๋วผ่านไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ ซึ่งขอบอกก่อนนะครับว่าตั๋วเนี่ยเต็มเกือบทุกรอบเลยนะครับ งานการแสดงของชาวไทยต้องบอกว่าคุ้มค่ากับการดูสุดยอดจริงๆนะครับ ต้องไปดูกันให้ได้นะครับ เอาละเราเริ่มมาฟังคอมเมนต์กันเลยครับสำหรับที่มาคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่ผมนำมาในคลิปนี้นะครับ ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้เพื่อนๆนะครับ สามารถเข้าไปดูการแสดงโขนแบบเต็มๆกันได้ คอมเมนต์ที่ 1 ท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า ความแตกต่างประการหนึ่งระหว่างรามายณะของอินเดียและรามเกียรติ์ของไทย ในมหากาพย์ของอินเดียหนุมานเป็นนักบุญและเป็นโสด ในเวอร์ชั่นภาษาไทย โดยพื้นฐานแล้วเขาเป็นเพลย์บอย มีภรรยาและเรื่องชู้สาวมากมาย ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปชาวต่างชาติท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า สวยงามน่าประทับใจสำหรับคนที่ไปดู ในขณะที่ชาวต่างชาติท่านนี้ได้มาแสดงความเห็นว่า มีเอกลักษณ์ที่สวยงาม คอมเมนต์ต่อไป ท่านนี้มาแสดงความเห็นว่า เมียนมากับไทยก็มีสไตล์เป็นของตัวเอง พูดไม่ออกว่าประเทศไหนก๊อปปี้ใคร ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับ ได้มีอีกคนมาตอบกลับในคอมเมนต์ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดได้มาจากอินเดีย แต่ประเทศไทยขัดเกลามันจนเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ซึ่งท่านต่อมามาคอมเมนต์ต่อไปอีกว่า การแสดงนาฏศิลป์ละครเพลงจากอินเดียที่เขียนเรื่องรามเกียรติ์และประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่งดงาม ซึ่งได้นำมหากาพย์อันยิ่งใหญ่นี้มาใช้อย่างน่าอัศจรรย์ สวยงามและน่าหลงใหลมาก มาแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิด กับความคิดและวัฒนธรรมที่มีร่วมกันกับอินเดีย และประเทศที่สวยงามในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ วิเศษจริงๆ ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปท่านนี้นะครับได้มาแสดงความเห็นว่า ประวัติศาสตร์เอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรามีวัฒนธรรมเดียวกันเคารพซึ่งกันและกัน และชาวต่างชาติท่านนี้ได้มาแสดงความเห็นว่า ในฐานะชาวศรีลังกาฉันคิดว่าเราจำเป็นต้องจริงจังกับเรื่องรามเกียรติ์มากขึ้นอีกหน่อยและรวมเข้ากับงานศิลปะวิจิตรศิลป์ของเรา เนื่องจากมีศักยภาพที่จะปรับปรุงความสัมพันธ์ที่มีอยู่ของเรากับประเทศเหล่านี้ซึ่งแสดงได้อย่างสวยงามในวิดีโอนี้ อย่างน้อยนั่นก็เป็นวิธีเชิงบวกที่ชาวศรีลังกาสามารถแสดงความเคารพต่อทศกัณฐ์ความคิดริเริ่มที่ยอดเยี่ยมโดยกระทรวงวัฒนธรรมของไทย ซึ่งท่านต่อมาท่านนี้นะครับได้มาแสดงความเห็นว่าไทยกัมพูชาลาวเมียนมามีการเต้นรำและดนตรีที่คล้ายกันดังนั้นฉันจึงเลือกอินเดีย และอินโดนีเซียแต่การเต้นรำของประเทศเหล่านี้ยอดเยี่ยม ในการเต้นรำรามายณะ ซึ่งท่านต่อมาแสดงความเห็นว่า ขอบคุณมากสำหรับการแสดงที่ตื่นตาตื่นใจฉันได้เรียนรู้ตั้งแต่วัยเด็กอิทธิพลอารยธรรมจากอินเดียจีนประเทศอื่นๆผ่านการนำมาใช้และการปรับตัว และกลายเป็นวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยการแสดงเหล่านี้แสดงให้เห็นว่ารากฐานของวัฒนธรรมเดียวกันสามารถพัฒนาไปรูปแบบต่างๆอย่างมากมายในขณะที่ท่านต่อมาได้มาแสดงความเห็นอีกว่า ฉันไม่เข้าใจคนกัมพูชาในฐานะคนอินเดียที่ได้มาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายว่าเป็นการเคลม จากกัมพูชา และคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวต่างชาติท่านนี้ได้มาแสดงความเห็นว่าไทยรับอารยธรรมและศาสนามาจากอินเดียมาแต่โบราณสืบสานและพัฒนาเผยแพร่จนเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบัน โดยไม่แอบอ้างว่าเป็นต้นกำเนิดวัฒนธรรมเหล่านี้ และคอมเมนต์ต่อไปชาวต่างชาติท่านนี้ได้มาแสดงความเห็นว่าเป็นท่ารำที่ดูโบราณคลาสสิกสวยงามมาก คอมเมนต์ต่อไปท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นต่อไปว่า ฉันประหลาดใจที่รู้ว่าในฐานะคนอินเดียคนไทยก็มีประวัติศาสตร์กับรามายันด้วยเรื่องนี้อบอุ่นหัวใจฉันมาก ซึ่งท่านต่อมาได้มาแสดงความเห็นต่อไปอีกว่า ในฐานะชาวอเมริกันเชื้อสายอินเดียสิ่งนี้ทำให้ฉันอยากไปประเทศไทยจริงๆและเรียนรู้เพิ่มเติมว่าวัฒนธรรมเหล่านี้แบ่งปันเรื่องราวต่างๆอย่างไร ซึ่งท่านต่อมาแสดงความเห็นว่าคนไทยมีความฉลาดในการนำวัฒนธรรมดั้งเดิมมาสู่ร่วมสมัยมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องล่าสุดโขนก็ได้กลายเป็นภาพยนตร์ที่มี special effect สุดตระการตา ซึ่งท่านต่อมาแสดงความเห็นว่า รักวัฒนธรรมไทย จากชวาตะวันตกอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อไปท่านนี้แสดงความเห็นว่านี่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยและศิลปะไทยแต่คนที่ไม่ใช่ชาวไทยจำนวนมากมักแสดงความเห็นและโพสต์ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องบางคนไม่ได้ใกล้ชิดไม่ได้ทราบถึงต้นกำเนิดที่แท้จริงด้วยซ้ำแปลกมาก ซึ่งท่านต่อมาแสดงความเห็นต่อไปว่า ฉันเห็นความทุ่มเทและความหลงไหลในการรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมของคุณในวิดีโอนี้ และท่านต่อมาแสดงความเห็นต่อไปว่า ฉันได้เห็นวิดีโอและการใส่หน้ากากเหล่านี้ ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาทำมันอย่างไรดูแค่ว่ามันพิถีพิถันขอบคุณสำหรับวิดีโอที่เผยแพร่นี้ และชาวต่างชาติท่านนี้ได้มาแสดงความเห็นว่า เรื่องนี้มันทำให้ฉันประทับใจคนไทยแม้ว่าเราจะอยู่ห่างไกลกัน ความแตกต่างทางวัฒนธรรมและภาษา แต่ทว่ามนุษย์สามารถเชื่อมโยงถึงกันได้ผ่านการผสมวัฒนธรรมร่วมกัน และท่านต่อมาแสดงความเห็นว่าได้รับอิทธิพลจากอินเดียแต่ไทยก็มีศิลปะที่ดีและละเอียดอ่อนในสไตล์ของพวกเขาเช่นกัน และท่านต่อมาคนนี้มากล่าวว่าทุกวัฒนธรรมมีประเพณีที่สวยงามควรอนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นต่อๆไป ซึ่งท่านต่อมาแสดงความเห็นต่อไปอีกว่าขอบคุณสำหรับการถ่ายทอดศิลปะโบราณนี้และเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่คนไทยได้อนุรักษ์วัฒนธรรมอินเดียโบราณผ่านงานศิลปะที่น่าหลงไหล ซึ่งท่านต่อมาแสดงความเห็นว่าฉันไม่เคยรู้เลยว่ารามเกียรติ์ยังเป็นที่นิยมในประเทศไทยจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งท่านต่อมาท่านนี้มาแสดงความเห็นว่า มันเป็นรูปแบบศิลปะที่สวยงามมาก ศาสนาอินดูและพุทธสามารถผสมผสานร่วมกับวัฒนธรรมท้องถิ่นได้ดีจริงๆซึ่งคอมเมนต์ต่อไปท่านนี้นะครับได้มาแสดงความเห็นว่าสวยงามมากได้เห็นภูมิปัญญาไทยที่ยากจะมีใครเรียนรู้ได้ง่าย คอมเมนต์ต่อไปท่านนี้นะครับมาแสดงความเห็นว่า วัฒนธรรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อายุยืนยาวไทยความรักจากอินโดนีเซีย และท่านต่อมาท่านนี้นะครับได้มาแสดงความเห็นว่า อินเดียเนปาลและศรีลังกามีความเชื่อมโยงกัน กับการแบ่งปันประวัติศาสตร์รามเกียรติ์ร่วมกัน จากในอดีตจนถึงปัจจุบันตอนนี้ได้เผยแพร่มาสู่ไทย ครับนี่เป็นเรื่องราวในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรบ้างสามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ